ข้อความจากเมตายา อี พี สิบห้า ฉันคือเมตายา เธอพิสูจน์ว่าฉันมีไม่ได้ เพราะฉันคือความไม่มี เธอสัมผัสฉันไม่ได้ เพราะฉันไร้รูป เธอมองเห็นฉันไม่ได้ เพราะฉันไร้กาย แต่เธอสามารถเป็นฉันได้ เพราะเธอมีความเป็นฉันอยู่แล้ว เมื่อไหร่ที่เธอเป็นผู้อ่อนน้อม นั่นเท่ากับเธอเป็นคุณสมบัติของฉัน เมื่อไหร่ที่เธอเป็นผู้เรียบง่าย นั่นเท่ากับเธอเป็นพื้นฐานของฉัน เมื่อไหร่ที่เธอเป็นผู้ไม่คิด นั่นเท่ากับเธอเป็นบุคลิกของฉัน เมื่อไหร่ที่เธอเป็นผู้พอใจกับทุกสิ่ง นั่นเท่ากับเธอเป็นอัตลักษณ์ของฉัน เมื่อเธอแสดงออกซึ่งความเป็นฉันแล้ว เธอจะพบว่าฉันคือความสมบูรณ์แบบ เพราะความอ่อนน้อมได้พาเธอไปสู่ความอบอ้อมอารี เพราะความเรียบง่ายได้พาเธอไปสู่สันติสุข เพราะความไม่คิดได้พาเธอไปสู่การรู้ เพราะความพอใจกับทุกสิ่งได้พาเธอพ้นจากพันธนาการ เมื่อผลลัพธ์แห่งความเป็นฉันปรากฏขึ้น เธอจะพบว่าฉันคือความมหัศจรรย์ เพราะความอบอ้อมอารีได้พาเธอไปสู่มิตรภาพ เพราะความสันติสุขได้พาเธอไปเป็นอริยชน เพราะการได้รู้พาเธอไปสู่ความรู้อันไร้ขีดจำกัด เพราะการพ้นจากพันธนาการได้พาเธอกลับไปสู่ที่ที่เธอจากมา ดังนั้นสิ่งที่เธอต้องทำคือทำสิ่งเดียวกับฉัน หากเธอปรารถนาจะสร้างครอบครัวที่ผาสุก เธอจงทำตัวเองตามคุณสมบัติของฉัน หากเธอปรารถนาจะสร้างสังคมแห่งมิตรภาพ เธอจงทำตัวเองตามพื้นฐานของฉัน หากเธอปรารถนาจะสร้างสังคมแห่งปัญญา เธอจงทำตัวเองตามบุคลิกของฉัน หากเธอปรารถนาจะสร้างการเปลี่ยนแปลง เธอจงทำตัวเองตามอัตลักษณ์ของฉัน เมตายา ยี่สิบทับศูนย์เจ็ด สองห้าหกเจ็ด